โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า It Is Snowing นะครับ เป็นเกมที่ ผมเนี่ยไปเจอใน เว็บดาวน์โหลดเกมเกมหนึ่งมานะครับ เป็นเกมแนว RPG Maker นะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะแบบ น่าสนใจหรือแบบน่ากลัวขนาดไหนนะ ไปเริ่มกันเลยเนี่ย อุ้ยโอเคทุกคนอันนี้เกมมันได้เริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน นี่คือ เดี๋ยวนะ เกมนี้สามารถใช้เมาส์คลิกได้นะทุกคน โอ้ โอเคครับ อันนี้คือประตูบ้านใครวะ เคาะประตูหรือไม่กดเคาะประตูไป เคาะประตู ไม่มีใครตอบรับกลับมาเอาเว้ย อ๋อวันนี้มันเป็นบ้านนะทุกคนเป็นบ้านคน บ้านนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ฉันไม่ได้ต้องการของจากตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ฉันไม่ค่อยหิวนะโอเค แล้วตัวเราต้องทำอะไรวะ ฉันไม่ได้ต้องการที่จะนั่งตอนนี้เอาเฮ้ย คือมันไม่ต้องการอะไรสักอย่างเลยหรือไงเนี่ยตอนเนี้ยงงมากครับ เราลองกลับมาตรงนี้ก่อน นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ฉันไม่ต้องการล้างหน้าตอนนี้เอ้า ฉันไม่ต้องการใช้มัน เอ้าต้องการอะไรบ้างในชีวิตนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ไงเอาชุดออกไปก่อนนะครับ โอเควินี่ไงเราใส่ชุดเหมือนเราอยู่ในหิมะนะทุกคน เนี่ยชื่อเกมชื่อ It's Snowing นะ โอเคเราไปข้างนอกกันดีกว่า ไปข้างนอกหรือไม่ไปเลยครับตอนนี้ หูบ้านโคตรขาว เกมมันให้ทำอะไรวะโดน ใดๆคือเสียงดนตรีนี่เงียบสงบมาก อะไรอะตรงนี้ พบเจอกิ่งไม้เหรอ ดูนี่สิกิ่งไม้ ตัวเราเก็บมาทำไมวะ เดี๋ยวผมขอซ่อนเมาส์ก่อนนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนเป็นโบนะเว้ยโบสีแดงนะครับอันนี้ เก็บมาทำไมวะ อ้าวผมเจอกิ่งไม้อีกแล้ว นี่ snowman Snowman ไปเดินนะ เหมือนมีรอยเท้าคนด้วยนะแถวๆนี้ เอ๊ะพบเจอถุงเท้าใครก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย เหมือนมีของคนเต็มไปหมดเลย พบเจอกระเป๋าที่ว่างเปล่า เหมือนมันมีของของแต่ละคนมาทิ้งไว้ที่เนี่ยคืออะไรวะทุกคนผมไม่เข้าใจเลยวะ อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนเจอหมวกหิมะเอาเฮ้ย ใครเขามาทิ้งไว้ที่นี่วะเนี่ย เฮ้ยตุ๊กตา อุ้ย อันนี้เหมือนเจอบ้านใครก็ไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่า บ้านใครวะ มันมืดมาก ตรงนี้มีโน้ตด้วย สาว ฮะ เดี๋ยวนะ ผมเข้าบ้านหลังนั้นไปแล้วทำไมมันมืดอย่างนี้วะทุกคนคืออะไรวะ กระดาษใบนี้เขาบอกให้เราเดินไป3 ก้าวเหรอวะ เฮ้ยคืออะไรวะ เหมือนเราเจอขวานเก่าๆ เหมือนใช้มาแล้วด้วย เสียงอะไรวะ ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อนก่อนตอนนี้ต้องซ่อนก่อน อะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรวะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้ภายนอกมันกลับมาสว่างแล้วทุกคนมันคืออะไรวะ ผมไม่เข้าใจว่ะ เดี๋ยวเป็นว่าเราเดินทางต่อไปดีกว่าครับ ตรงด้านซ้ายนะ เอ้า เหมือนมันเดินไปต่อไม่ได้แล้วนี่หว่า อ๋อ นี่มันใช้ขวานพังได้ เอาเด็ก อันนี้ขวานมันได้พังลงไปแล้ว เอาเรียบร้อย เดินไปต่อครับจังหวะนี้ เจอกิ่งไม้อีกแล้วนะฮะ ทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้ว ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีโน้ตใครก็ไม่รู้ กระดาษใบนี้อ่านว่า sleep เอ๊ะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ เจอกิ่งไม้อีกแล้วนะครับวันนี้ เอ๊ะผมไม่รู้เกมนี้มันจะสื่ออะไรนะทุกคน นี่เจอขวดน้ำที่ว่างเปล่า ไม่รู้เกมนี้มันจะสื่ออะไรนะทุกคน นะวันนี้ก็รู้สึกน่ากลัวพิลึกพิลึกนะครับ เนี่ยระหว่างทางก็มีกิ่งไม้ให้เราเก็บตั้งเยอะนะ แล้วคือเหมือนตัวละครเราก็แบบ เหมือนหน้านิ่งๆอ่ะ เหมือนไม่ค่อยกลัวอะไรเลยสังเกตปะ นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเดินเฮ้ยอีกา ในอีกามานอนตายตรงนี้วะเนี่ย คราบเลือดใครวะ วัด นี่มันใสเกินไปฮะ คืออะไรวะ คืออะไรอะทำไมตัวเราบอกนี่มันใสเกินไปคืออะไรวะทุกคน เอาเฮ้ย น่ากลัวแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วตอนนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะทุกคน เอ้าทำไมตัวเราเปื้อนเลือดอ่ะเฮ้ย I know shortcut back คืออะไรอ่ะภาพตัดเหรอ ฮะ ฮะคืออะไรวะทุกคน ว่าทำไมเราเป็นตัวเนี้ย เอ้า เฮ้ยคืออะไรวะ ไม่ดี เราบังคับไอ้ตรงจุดๆอ่ะเราไม่ได้บังคับไอ้ตัวนี้เว้ย มันคืออะไรวะทุกคน วันนี้น่ากลัวแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วไอ้เกมเนี่ย ไม่ใช่แล้วผมว่า ผมโหลดเกมอะไรมาเล่นวะทุกคน อะไรวะ นี่ผมโหลดเกมอะไรมาเล่นวะเนี่ยทุกคน กลับบ้านกลับบ้านดีกว่าเพื่อน What ทำไมบ้านเรามีเลือดเต็มอย่างเงี้ยทุกคน ห้องเราไม่มีอะไรนะครับ ลองไปดูห้องนี้ก่อนดิ เคาะประตูหรือไม่ ไม่มีเสียงใครตอบ เอ้า เรากลับ ออกข้างนอกบ้านไม่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย แล้วไปไหนต่อเนี่ย ทำอะไรได้บ้างวะ ล้างหน้าหรือเปล่าเออล้างหน้าดีกว่าล้างล้างล้างเพื่อน ล้างหน้าเออเพื่อน เออสภาพหน้ามึงไม่ค่อยดีเลย เออล้างแล้วแล้วไงต่อ นอนไหมเพื่อน อ๋อฉันต้องไปถอดชุดก่อนโอเค ถอดชุดไหมถอดชุดก่อน เกมมันจะสื่ออะไรวะทุกคนผมไม่เข้าใจวะ เข้านอนเข้านอนเออเอา ไปนอนหรือไม่มันมีให้แค่ตอบว่าไม่ไม่เว้ยทุกคนดูดิ เพื่ออะไรวะ ผมว่าตัวละครเราเริ่มแปลกๆแล้วทุกคนไม่น่าใช่ละ What? มันคืออะไรนะ What? เฮ้ย อะไรวะ ทำไมต้องเป็นพี่ชายฮะ กลับไปนอนกลับไปนอน นี่คืออะไรอ่ะ น่ากลัว โคตรน่ากลัวทุกคนมันคืออะไรวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะโคตรน่ากลัว คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เกมบังคับให้เรา save เว้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอพักสงบสติอารมณ์แป๊บนึงนะทุกคน เอา เกมนี้มันคืออะไรวะไม่เข้าใจโคตรน่ากลัวแล้วแบบ มันจิตตกเว้ยทุกคนเข้าใจว่ามันคืออะไรวะเกมเนี้ย เดี๋ยวขอพักตั้งสติก่อน แป๊บนึงนะทุกคน
มา
มาทุกคนเดี๋ยวหลังจากที่เมื่อกี้ผมไปนั่งสงบสติอารมณ์ผมเรียกพี่ผมมาดูด้วยเว้ย
<laughs> ดีพี่ดูฟรี
มันน่ากลัว มันน่ากลัวเหี้ยๆเลยผมต้องมีพี่มาดูด้วยไม่งั้นไม่ไหวเมื่อกี้อะไรรู้ป่ะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
อ่า
อยู่ดีๆเกมมันให้เรา save อัตโนมัติมันบังคับเรา save เว้ย
อืม
เหมือนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
มาเดี๋ยวลองเล่นต่อเลย
ก็คือบังคับเซฟแบบนี้ก็คือต้องมีอะไรไง
ใช่
อ๋อเป็นเกมแนวภาพแบบ
เนี่ย
พิกเซล
ใช่
อืม เอาเรา
เคาะประตูหรือไม่
พอไป
ทำไมต้องเป็นพี่ชาย อันนี้คือเราต้องกลับไปนอนปะ
ผมใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
คือเกมก็อย่า ที่จะ ซูมแบบนี้สิครับ
เฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย
เกมมันซูมแบบนี้เหรอ
ทำไมเตียงเรามีเปื้อนเลือดอ่ะ
เออว่ะ เออ เอาแล้วไง ไม่ไม่แล้วเกมมันซูมแบบเนี้ย ใช่ไหมล่ะ
มันให้เราทำอะไรวะ
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
เฮ้ยคืออะไรวะไอ้สัตว์
กันไว้ก่อน กด A ไหม
มันให้เราทำอะไรวะทำ
ออกจากห้อง
เดี๋ยวออกห้องก่อน
ตัวพี่ว่าแค่ตัวเราก็หน้าตาน่ากลัวนะ อ้าว
ออกไม่ได้ด้วยอะไรวะ
ชิ เฮ้ย ครูบา
เฮ้ย
อันนี้คือตาย
เอ้าตัวอะไรอ่ะ เอ้า
ไม่คือมันโผล่มาแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวโหลดเกมใหม่เอ้าเมื่อกี้ตัวอะไรวะงงเลย
อ่ะเข้าห้องใหม่ อันนั้นอ่ะมันดูภาพไหนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันหน้าใครวะพี่อะไร
ไม่พี่นึกถึงครูบา
เออมันหน้าใครวะโคตรน่ากลัว
พี่นึกถึงครูบาไม่รู้ทำไม เออวิ่งวิ่ง
ไปไปวิ่ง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 
เออเป็นทางยาว
เมื่อกี้มันตัวอะไรวะนี้ไม่หันกลับไปมอง
เออว่ะ เออโอ้เข้าห้อง
เอาแล้วไงต่อวะ
ไปอีกห้องใช่ไหม
แป๊บนึงตัวเรามันเดินไม่ได้โอเค ไปไหนต่ออ่ะ อ้าวมันล็อก
ล็อก now only find to key
ต้องหา กุญแจ เออ แป๊บนึงนะเขาบอกให้เราหากุญแจแล้วมันต้องหาจากไหน
เออ
ฮะ
ฮะ
ล้างหน้าหรือไม่เดี๋ยว ไม่เป็นตัวเราคนละคนไม่ใช่เหรอวะ
คนละคนดิ
ฮะล้างหน้าปะ
อ่ะลองล้างดู
ล้างหน้า
ตัวเราจะเบลอร์
ฮะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมตัวเราเปลี่ยนชุดวะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว what the เออ
ฉันล้างหน้าตัวเองไปแล้วนี่เอ้าเฮ้ย
อ้าวแล้วตอนแรกมันเป็นชุดนอนทำไมมันเปลี่ยนชุด
เออ เออตอนแรกเป็นชุดนอนไทยล้างหน้าปุ๊บเปลี่ยนชุดวะ
อ้าว อะไรวะเนี่ยเอาเกมเริ่มเป็นนี่แล้ว
แป๊บลองกลับไปที่ห้องปะ
เอาเข้าลองดูดิ
อ๋อเขา ไม่มีอะไร
โอเคไม่ซูมแล้วครับ
มันเป็นแค่โน้ต แล้วทำไมตัวละครเรามันเป็นคนละคน
โอ้
อีกชุดบีเฮียมันต้องอยู่ที่นี่เอา
เดิมแล้วเนี่ย
เฮียอะไรอะ
ปฐมบท กุญแจ
เอาเนี่ยได้กุญแจแล้ว
เออไป อ่ะ
กล้วยห้องเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่เลย ฮะ
อ๋ออีกละอีกละอีกละ
ทำไมตัวเรามันหันหน้ากลับมาวะพี่อะไร เฮ้ย
My God
เอ้า อะไรวะ
นี่มันห้องศูนย์รวมตัวตึง รวมตัวตึง
ไม่ ฮะ
เราโดนล้อมอีก
คือเดี๋ยว แป๊บนึงขอดูก่อนคืออะไรกูไม่เข้าใจ
เราขยับไม่ได้เหรอ
โอ้เยี่ยมเลยมันต้องจบที่นี่แหละ อะไรวะ
อ๋อฮะ
ฉันต้องเป็นคนพูดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ คุณช่วยฉันออกมาจากที่นั่น ฮะ
อ๋อ
ฉันหมายถึง รับบิช
Been pick up
มันคือกระต่ายเหรอใช่ปะ
no ไม่เขาหมายถึงอันอื่น หนูตัวเล็ก
แล้วก็ มันพูดถึงอะไรวะ หนูมันถูกจับ
อ่ะ อะไรวะ
คือมันจับไอ้พวกเด็กพวกนี้มาทรมานเหรอหรือว่าอะไรไม่เข้าใจ
นั่นดิ กดไลค์ What the fuck
และตอนนี้ คืออะไรอ่ะ
Time to relax
เป็นเวลาที่ต้องพักผ่อนพักผ่อนพ่อมึงไงสัส
ที่
เฮ้ยทำไมตัวเรามันน่ากลัว
ที่บอกเลยว่าคนถ้าคนเล่นบางคนอะแบบเล่นอยู่ดีๆอะหัวใจวายโอกาสสูง
แม่งจิตตกเว้ย
เออเกมจิตตก
เดี๋ยวนะเอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเกมมันขยับอะไรไม่ได้อ่ะ
ตัวเราหาย
เอาเฮ้ย
ตัวเราหาย
โอเคนะทุกคนก็ เกมที่ชื่อ The Snow is Snowing ก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเมื่อกี้คือแบบ มันตัดจบอย่างนั้นเลยนะผมไปดูฝรั่งมาแล้ว คือมันตัดจบแบบนั้นเลยก็คือมันค้างไว้หน้านั้นเลยนะครับ คือเกมเนี้ย จริงมันไม่เหมาะกับคนจิตตกว่ะทุกคน นะครับเกมนี้แบบ มันเป็นเกมถึงจะไม่มีผีแต่มันแบบน่ากลัวนะเว้ย โอเคนะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมขอตัวนอนก่อนนะทุกคนเจอกันนะครับฝันดีครับผม